คือถ้าเราพูดถึงอียิปต์โบราณเนี่ยนะครับ คำว่าชื่อของคนคนหนึ่งเนี่ยมัน มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่คำเรียกเฉยๆมากเลย
อืม ใช่ค่ะ มันคือตัวตน คือจิตวิญญาณของคนคนนั้นเลย
ใช่ครับ ความเชื่อของเขาคือ การที่เราเอ่ยชื่อใครสักคนเนี่ย มันเท่ากับว่าเรากำลังต่อชีวิตให้วิญญาณของเขาเป็นอมตะ
แต่ในทางกลับกัน
ใช่ ในทางกลับกัน ถ้าเราไปสกัดชื่อใครสักคนออกจากหิน โห อันนี้มันไม่ต่างอะไรกับการฆาตกรรมดวงวิญญาณ ให้หายไปตลอดกาลเลย
โหดร้ายมากนะคะ
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องการลบนี่แหละครับ แต่มันไม่ใช่แค่การทำลายข้าวของนะ มันคืออาวุธทางการเมืองที่แบบร้ายแรงที่สุดอย่างหนึ่งของอียิปต์โบราณเลย เป็นความพยายามฆ่าความทรงจำของฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่หลายองค์เลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่อารมณ์โกรธแค้นส่วนตัวด้วยนะคะ แต่มันคือกระบวนการเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ที่วางแผนมาอย่างดีเลย
อืม
สิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ เราจะไปดูกันว่าความพยายามลบตัวตนของฟาโรห์องค์สำคัญสำคัญเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง เขาใช้วิธีไหนกัน แล้วมันได้ผลจริง ๆ หรือเปล่า
และที่สำคัญที่สุดคือ ความจริงที่พวกเขาพยายามจะฝังกลบเนี่ย มันกลับมาให้เรารู้ได้ยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จุดนั้นเลยที่น่าสนใจที่สุด
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่เคสที่โหดังที่สุดเลยดีกว่าครับ เรื่องราวของฮัตชิปสุด ฟาโรห์หญิงที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆคนหนึ่งเลย
อืม ฟาโรห์หญิงนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ใช่ครับ คือแค่ผู้หญิงจะขึ้นมาเป็นฟาโรห์ได้นี่ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าฝืนธรรมเนียมสุดๆแล้ว แต่นี่พระนางปกครองอย่างเกรียงไกรยาวนานเลย แต่พอสิ้นพระชนม์ไปเท่านั้นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นมันโหดร้ายมาก
มันคือการกวาดล้างอย่างเป็นระบบเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ
ครับ
มีคนงานที่ได้รับคำสั่งให้เดินเข้าไปในวิหารทุกแห่งทั่วอียิปต์เลย พร้อมกับสิ่วแล้วก็ค้อน ภารกิจมีอย่างเดียวเลยคือมองหาพระนามของฮัตเชปสุดในกรอบวงรีที่เรียกว่าคาร์ทูช
อ๋อ ครับ
แล้วก็สกัดมันทิ้งซะ มองหารูปสลักของพระนางแล้วก็ทุบทำลายให้หมด คือมันเป็นความตั้งใจที่ชัดเจนมากๆ
โห แล้วอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้ต้องทำกันขนาดนั้นครับ มันคือความเกลียดชังส่วนตัวหรือว่ามีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้น
คือนักวิชาการส่วนใหญ่เขามองว่ามันเป็นเรื่องของการจัดระเบียบประวัติศาสตร์ให้กลับมาเข้าที่เข้าทางตามจารีตเดิมมากกว่าค่ะ
จัดระเบียบประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ คือในความเชื่อของอียิปต์เนี่ย ฟาโรห์คือร่างอวตารของเทพฮอรัส ซึ่งเป็นเทพบุรุษ การมีฟาโรห์หญิงที่ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ย มันเลยเหมือน เป็นความผิดปกติ
อ๋อ เป็นสิ่งที่ท้าทายขนบ
ใช่ค่ะ มันท้าทายระเบียบของจักรวาลในมุมมองของเขา ดังนั้นการลบชื่อพระนางออกไป ก็เหมือนกับการพยายามจะบอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้น แล้วก็เอาพระนามของฟาโรห์ทุตโมสที่ 3 ซึ่งเป็นฟาโรห์องค์ถัดมามาสลักทับลงไปแทน
โห ราวกับว่ายุคสมัยของพระนางไม่เคยมีอยู่จริงเลย
อารมณ์นั้นเลยค่ะ
เหมือนกับการ retouch รูปเลยนะครับ แต่เป็นการ retouch ประวัติศาสตร์บนแผ่นหินแทน แต่ที่ผมทึ่งมากๆคือเขาทำได้ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ อย่างที่วิหารดีเอลบาฮาดีที่สวยมากๆเนี่ย มันยังมีร่องรอยอยู่
ใช่ค่ะ และนั่นคือความย้อนแย้งที่แบบงดงามที่สุดเลย
ยังไงครับ
คือในความพยายามที่จะทำลายล้างให้สิ้นซากเนี่ย พวกเขากลับทิ้งหลักฐานชิ้นที่สำคัญที่สุดเอาไว้ ลองคิดดูนะคะ ถ้าชื่อของพระนางแค่ถูกปล่อยให้เลือนหายไปตามกาลเวลา เราอาจจะไม่มีวันรู้จักพระนางเลยก็ได้
อืม จริงด้วย
แต่การที่มีคนจงใจใช้สิ่วสกัดชื่อออกอย่างรุนแรง มันทิ้งจะเรียกว่าเป็นรอยแผลเป็นไว้บนประวัติศาสตร์ก็ได้ค่ะ
รอยแผลเป็น
ใช่ค่ะ แล้วรอยแผลเป็นนั้นมันตะโกนออกมาดัง ๆ เลยว่า เคยมีคนสำคัญอยู่ที่นี่ และมีใครบางคนพยายามอย่างยิ่ง ที่จะทำให้เราลืมเขา มันทำให้นักโบราณคดีต้องหยุดแล้วถามว่าทำไม
แสดงว่าความรุนแรงของการทำลาย กลับทิ้งร่องรอยที่ชัดเจนกว่าการปล่อยให้ถูกลืมไปเฉยๆ เสียอีก กลายเป็นว่าการพยายามฆ่าความทรงจำของพระนาง กลับทำให้เรื่องราวของพระนางน่าสนใจ และเป็นอมตะในอีกรูปแบบหนึ่งไปเลย
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ กลายเป็นปริศนาที่ชวนให้คนรุ่นหลังอย่างเราต้องมาขุดคุ้ยหาความจริงกัน
เอาล่ะครับ คือการลบฮัตเชปสุดดูเหมือนจะเป็นเรื่องการเมืองกับจารีตที่พยายามจะแก้ไขให้ถูกต้อง แต่ถ้ามันมีการลบใครสักคนด้วยความเกลียดชังทางศาสนาล่ะครับ ผลลัพธ์มันจะรุนแรงกว่านี้อีกไหม
รุนแรงกว่ามากค่ะ และนั่นก็นำเราไปสู่ฟาโรห์อีกองค์หนึ่งที่ถูกตราหน้าว่ากษัตริย์นอกรีต
อืม
นั่นก็คืออาเคนาเตนค่ะ ฟาโรห์องค์นี้ทำในสิ่งที่ช็อกโลกอียิปต์โบราณทั้งใบเลย คือการปฏิวัติศาสนาครั้งใหญ่
ปฏิวัติเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ จากเดิมที่เคยนับถือเทพเจ้ามากมายหลายองค์ พระองค์กลับประกาศให้บูชาเทพอาเทน หรือดวงอาทิตย์เพียงองค์เดียวเท่านั้น
โอ้โห นั่นมันเหมือนกับการไปทุบศาลพระภูมิของคนทั้งประเทศเลยนะครับ กลุ่มนักบวชที่เคยมีอำนาจมหาศาลจากวิหารต่างๆ จะต้องโกรธแค้นมากแน่
โกรธแค้นชนิดที่ว่ารอวันเอาคืนเลยค่ะ และทันทีที่ยุคของอาเคนาเตนสิ้นสุดลง การล้างแค้นก็เริ่มต้นขึ้น
ๆ แล้วมันรุนแรงแค่ไหนครับ
มันคือการกวาดล้างที่ยิ่งใหญ่และทั่วถึงกว่ากรณีของฮัตเชปสุดมากนัก เมืองหลวงใหม่ที่พระองค์สร้างขึ้นอย่างอลังการที่อมาร์นะเนี่ยถูกทิ้งให้ร้างเลยค่ะ
โอ้โห
วิหารของเทพอาเทนถูกรื้อถอนจนไม่เหลือซาก และที่สำคัญคือ พระนามของอาเคนาเตนกลายเป็นสิ่งต้องห้าม ถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากร หรือศัตรูแห่งอมาร์นะ
เหมือนเป็นบั๊กที่ต้องกำจัดทิ้งเลย
ใช่ค่ะ เป็นความพยายามลบช่วงเวลา 17 ปีของรัชสมัยพระองค์ให้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ไปเลย
แล้ว แล้วเรารู้ได้ยังไงครับว่า เขาถูกลบออกไปจริง ๆ มันมีหลักฐานอะไรที่มันชัดเจนแบบปฏิเสธไม่ได้เลยไหมครับ
มีค่ะ มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมและชัดเจนมาก ๆ เลย สิ่งนั้นคือบัญชีรายพระนามกษัตริย์แห่งอาไบดอส
บัญชีรายชื่อกษัตริย์
ใช่ค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นในยุคหลังอาเคนาเตนไม่นาน บัญชีรายชื่อแบบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะคะ มันคือการประกาศว่า นี่คือสายเลือดอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดบัลลังก์มาอย่างถูกต้อง
เป็นเรื่องความชอบธรรม
ถูกต้องค่ะ การมีชื่อในบัญชีนี้คือการยอมรับอย่างเป็นทางการ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับบัญชีรายชื่อนี้ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ รายชื่อฟาโรห์ที่สลักเรียงกันมาอย่างสวยงาม พอมาถึงฟาโรห์อเมนโฮเทปที่ 3 ซึ่งเป็นพระบิดาของอาเคนาเตน รายชื่อถัดไปกลับกระโดดข้ามไปยังฟาโรห์โฮเรมเฮปเลยค่ะ
กระโดดข้ามไปเลย
ใช่ค่ะ ชื่อของอาเคนาเตน สเมนคาเร ตุตันคาเมน และฟาโรห์ไอหายไปทั้งหมดเลย เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ นี่ไม่ใช่การหลงลืมนะคะ แต่มันคือการตัดต่อประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการโดยรัฐเลย
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ในรายชื่อที่หายไป มีตุตันคาเมนอยู่ด้วยเหรอครับ ฟาโรห์ที่ดังที่สุดในโลกตอนเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ ตุตันคาเมนเองก็เป็นหนึ่งในฟาโรห์ที่ถูกลบ นี่คือความย้อนแย้งที่น่าทึ่งที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะคะ
เหลือเชื่อเลย
คนที่โลกโบราณพยายามจะลืมให้ได้มากที่สุด เพียงเพราะมีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับอาเคนาเตนผู้เป็นบิดา
แต่มันตลกลายมากเลยนะครับ กลายเป็นว่าการที่พระองค์ถูกลบ ถูกทำให้โลกลืมเนี่ยแหละ กลับเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย
ยังไงคะ
ที่ทำให้สุสานของพระองค์ รอดพ้นจากการถูกปล้นมาได้เป็นพันๆปี จนกระทั่งโฮเวิร์ดคาร์เตอร์ไปเจอเข้า
มันคือโชคชะตาที่เล่นตลกจริง ๆ ค่ะ เพราะการที่พระองค์ถูกลืมไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการทำให้ไม่มีใครสนใจจะตามหาสุสานของฟาโรห์ที่ไม่สำคัญและไม่มีตัวตนองค์นี้อย่างจริงจัง
อืม พวกโจรก็คงมองข้ามไป
ใช่ค่ะ ก็คงคิดว่าเป็นแค่กษัตริย์เด็ก ๆ ที่ครองราชย์ไม่นานทำให้สมบัติข้อมูลและเรื่องราวทั้งหมดในสุสานยังอยู่ครบถ้วน กลายเป็นว่าความพยายามที่จะลบ กลับกลายเป็นการแช่แข็งประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญที่สุดเอาไว้ให้เราได้ศึกษาในอีก 3,000 ปีต่อมา
สุดยอดจริง ๆ แล้วในเมื่อวิหารของอาเคนาเตนถูกรื้อทำลายไปหมดสิ้นซาก และนักโบราณคดีไปเอาข้อมูลเกี่ยวกับยุคสมัยที่หายไปนี้กลับคืนมาได้ยังไงล่ะครับ
คำตอบมันซ่อนอยู่ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิดที่สุดค่ะ ที่วิหารคานัก ซึ่งเป็นศูนย์กลางศาสนาที่ใหญ่ที่สุด พอมีการบูรณะในยุคหลังๆ นักโบราณคดีก็ต้องทึ่งเมื่อพบว่า ด้านในแกนของเสาประตูขนาดมหึมาที่เรียกว่าไพลอนเนี่ย
ครับ
ไพลอนมันไม่ได้เป็นหินตั้นๆค่ะ แต่มันถูกยัดไส้ด้วยก้อนหินสลักขนาดเล็กๆ นับหมื่นๆก้อนเลย
ยัดไส้เหรอครับ หมายความว่ายังไงคือเขาเอาหินพวกนี้ไปถมข้างในเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ แทนที่จะขนเศษซากวิหารของอาเคนาเตนไปทิ้งไกลๆให้เสียเวลา พวกเขากลับเอาชิ้นส่วนเหล่านั้นมาใช้เป็นเหมือนขยะก่อสร้าง
โห
เป็นวัสดุถมไส้ในของสิ่งก่อสร้างใหม่ของตัวเองซะเลย หินก้อนเล็กๆ เหล่านี้มีชื่อเรียกเฉพาะว่าทลทัศน์ค่ะ
ทารทัศน์
นึกภาพตามแล้วมันน่าเหลือเชื่อมาก แสดงว่านักโบราณคดีต้องค่อยๆ เอาก้อนหินพวกนี้ออกมาทีละก้อน แล้วมันนั่งต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์เหรอครับ มันคือจิ๊กซอว์สามมิติที่ใหญ่และซับซ้อนที่สุดในโลกเลยค่ะ เป็นโครงการที่ใช้เวลาหลายสิบปีเลยนะคะ
โห หลายสิบปี
ค่ะ นักวิชาการจากทั่วโลกต้องช่วยกันนำภาพถ่ายของทารทัศน์แต่ละก้อน มาลองเรียงต่อกันในคอมพิวเตอร์ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ามาก เพราะในที่สุดภาพของยุคอมานาที่สาบสูญก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง
แล้วเราเห็นอะไรบ้างครับจากจิ๊กซอว์นี้
เราได้เห็นภาพชีวิตประจำวัน พิธีกรรมทางศาสนา และแม้กระทั่งภาพใกล้ชิดของอาเคนาเตนกับราชินีเนเฟอร์ทิติ ซึ่งเป็นรายละเอียดที่เราไม่มีทางได้เห็นจากที่อื่นเลย
โอ้โห นี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ คือสิ่งที่ผู้มีอำนาจตั้งใจจะทำลายและฝังกลบให้สิ้นซาก กลับกลายเป็นเหมือนแคปซูลเวลาที่เก็บรักษารายละเอียดของยุคนั้นไว้ได้ดีกว่าที่ไหน ๆ ซะอีก
มันคือความย้อนแย้งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในเรื่องนี้เลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันการทำลายล้างที่เกิดขึ้น มันก็สร้างปริศนาใหม่ๆ ขึ้นมาด้วย
อืม
เพราะมีหลักฐานบางชิ้นที่หายไปตลอดกาลจริง ๆ อย่างกรณีของสเมนคาเร ฟาโรห์ลึกลับที่ดูเหมือนจะครองราชย์ต่อจากอาเคนาเตนแค่ช่วงสั้น
อ๋อครับ
ๆ หลักฐานเกี่ยวกับตัวตนของเขาถูกทำลายจนแทบไม่เหลือ ทำให้นักวิชาการยังเถียงกันไม่จบจนถึงทุกวันนี้ว่าเขาคือใครกันแน่
มีทฤษฎีอะไรบ้างครับเกี่ยวกับคนนี้
มีหลายทฤษฎีมากค่ะ บ้างก็ว่าเป็นพระอนุชาของอาเคนาเตน บ้างก็เป็นคนอื่นไปเลย แต่ทฤษฎีที่น่าสนใจมากทฤษฎีหนึ่งก็คือสเมนคาเร่อาจจะเป็นพระนางเนเฟอร์ติตินั่นเอง
เนเฟอร์ติติเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่อาจจะปลอมตัวเป็นชายและขึ้นครองราชย์เป็นฟาโรห์หญิงต่อจากพระสวามี คล้ายๆ กับที่ฮัตเชปสุดเคยทำแต่เพราะหลักฐานมันน้อยมาก เราเลยยังสรุปอะไรได้ไม่ชัดเจน
การทำลายมันสร้างปริศนาที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้วมันก็มีหลักฐานที่แสดงถึงความเกลียดชัง แบบจะๆที่จับต้องได้มากกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ ที่สุสานหมายเลข 55 หรือ KV 55
ที่นั่นคือจุดไคลแม็กซ์ของความพยาบาทที่ข้ามภพข้ามชาติเลยค่ะ นึกภาพตามแล้วขนลุกเลยนะคะ
ครับ
การเข้าไปเจอโลงศพที่ครั้งหนึ่งเคยวิจิตรงดงาม แต่สภาพที่พบคือใบหน้าทองคำบนโลงถูกกระชากออกอย่างรุนแรง ชื่อในคาทูชถูกขูดทิ้งอย่างเหี้ยมโหด
โหดมาก
มันไม่ใช่แค่การปล้น แต่เป็นความแค้นที่สัมผัสได้จริง ๆ ค่ะ ตามความเชื่ออียิปต์โบราณ การทำลายใบหน้าและชื่อของผู้ตาย เท่ากับการทำลายโอกาสที่วิญญาณจะไปสู่โลกหน้าโดยสิ้นเชิง
เป็นการสาปให้วิญญาณนั้นดับสูญไปตลอดกาล
ใช่เลยค่ะ แล้วในเมื่อชื่อถูกทำลายไปหมดขนาดนั้น เรารู้ได้ยังไงครับว่าร่างที่อยู่ในโลงนั้นคือใคร
และตรงนี้เองครับที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ได้ก้าวเข้ามาเป็นฮีโร่
อ๋อ DNA
ใช่ค่ะ การตรวจ DNA จากมัมมี่ที่อยู่ในโลงนั้น ในที่สุดก็ยืนยันได้ว่า ร่างนี้คือบิดาของตูตันคาเมน และจากหลักฐานแวดล้อมทั้งหมด ก็แทบจะแน่นอนแล้วว่าเป็นอาเคนาเทนเอง
สุดยอด
แม้คนโบราณจะพยายามใช้สิ่วลบเขาออกจากประวัติศาสตร์และจากโลกหลังความตาย แต่รหัสพันธุกรรมคือบันทึกที่ไม่มีใครสามารถลบออกไปได้จริง ๆ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรครับ เพราะเรามองภาพรวมจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งฮัตเชปสุต อาเคนาเทน ตุตันคาเมน มันบอกอะไรเราบ้างครับ ไม่เคยสิ้นสุดของมนุษย์ที่จะควบคุมอดีต แล้วก็ลบความจริงที่ตัวเองไม่ต้องการออกจากหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ
อืม
แต่บทเรียนสำคัญที่เราได้จากอียิปต์ก็คือ ไม่มีอำนาจไหนที่ยั่งยืน แล้วก็ไม่มีความลับไหนที่ถูกซ่อนไว้ได้ตลอดกาล หินอาจจะถูกทุบทำลาย ชื่ออาจจะถูกสกัดออก แต่ความจริงมันมักจะหาทางแทรกตัวออกมาผ่านรอยแตกของประวัติศาสตร์ได้เสมอ
เหมือนกับรอยเงอจางๆ ของฮัตเชปสุตบนกำแพงวิหาร หรือก้อนหินชลทัศน์ที่ถูกซ่อนไว้ในเสาประตู เหมือนความจริงมันแค่รอเวลาที่จะถูกค้นพบสินะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันยังมีความย้อนแย้งสุดท้ายที่ทรงพลังมากอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ฟาโรห์เหล่านี้อาจจะไม่ได้เป็นอมตะในแบบที่พวกเขาต้องการตอนมีชีวิตอยู่ แต่การที่พวกเขาถูกพยายามลบเนี่ยแหละค่ะ ที่กลับทำให้พวกเขากลายเป็นปริศนาอมตะที่โลกยุคใหม่หลงใหลและพยายามค้นหาคำตอบไม่รู้จบ ท้ายที่สุดแล้ว ชื่อของฮัตเชปสุต อาเคนาเตน และแม้แต่ตุตันคาเมนที่เคยถูกลืมก็ถูกเอ่ยขานอีกครั้ง และอาจจะดังกว่าที่เคยเป็นมาในอดีตเสียอีก การพยายามทำให้ถูกลืม กลับทำให้ถูกจดจำได้ดียิ่งกว่าเดิม
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราในยุคนี้ได้คิดต่อเหมือนกัน ในยุคอียิปต์โบราณ การลบชื่อออกจากหิน คือการลงโทษสูงสุด และต้องใช้ความพยายามอย่างมาก แต่ในยุคดิจิตอลของเราที่ข้อมูลสามารถถูกลบหรือแก้ไขได้ในชั่วพริบตา การกระทำแบบนี้มันง่ายขึ้นหรือยากขึ้นกันแน่ แล้วประวัติศาสตร์ในยุคของเราจะเปราะบางกว่าหรือว่าแข็งแกร่งกว่าในอดีตกันแน่ครับ